ครับเดี๋ยวจะพาลงเขาเส้นทางเวียงแก่นนะครับ ภูชี้ฟ้าผาตั้ง เปิดกระจกครับ แล้วก็รักษารอบให้มันต่ำกว่าขีดแดงประมาณ ห้าร้อยรอบ แล้วก็จะรอดครับ แล้วก็ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกครับขานี้ ขาลงเป็นหลัก
ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับเส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับในการเดินทางมาดอยผาตั้งดอยผาหม่นภูชี้เดือนภูชี้ดาวนะครับแล้วก็ภูชี้ฟ้า บนยอดเขาชายแดนทางด้านทิศตะวันออกของจังหวัดเชียงรายนะครับก็คือถนนเลียบชายแดนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามนั่นเองแต่เส้นนี้นะครับเป็นทางหลวงชนบทนะครับชรสี่ศูนย์สองเก้า อ่าทิศทางที่ลงไปนี่คือทิศทางไปทางอำเภอเวียงแก่นครับผมซึ่งจะเป็นการท่าขากลับนะครับจะเป็นการลงเขาต่อเนื่องนะครับอุปสรรคปัญหาที่เจอคือนะครับช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะเจอมือใหม่นะครับหรือนักท่องเที่ยวต่างถิ่นที่ไม่คุ้นกับเส้นทางเยอะแยะนะครับซึ่งเราอาจจะต้องเจอกันเป็นประจำก็ตามที่ผมบอกนะครับ หลบนะครับหรือแซงกันไปนะครับตามสถานการณ์เพราะว่าถ้าเราตามเข้าไปเนี่ยภาวะภาระอ่าเขาเรียกนะเรามาเป็นขบวนด้วยนะครับแล้วก็หรือว่าเราจะต้องเพิ่มภาระเบรกให้กับรถเราด้วยเพราะเราเป็นรถใหญ่แล้วก็หนักเป็นรถ ปรับแต่งออฟโรดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับตามต่อไปถ้าเขาเลียเบรกเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่เป็นผลดีกับเราเพราะว่าแม้ว่าเราจะใช้ engine brake ก็ตามเนี่ยถ้าเรา ใช้บ่อยๆเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย เกิดความเมื่อยล้าแล้วก็เกิดการสึกหรอมากนะครับมีจังหวะมีโอกาสมองเห็นให้จังหวะเราก็ไปเลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวไว้สักระยะหนึ่งให้คันหน้าพอได้ทราบพอได้อะไรนะครับเราก็ไปไม่งั้นเราก็จะต้องตามจ่อนะครับแล้วก็ดมกลิ่นเบรกคันหน้าไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ความพอดีที่ไม่ได้เจตนาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราเลี่ยงอุบัติเหตุเลี่ยงอะไรได้เราไปก่อนดีกว่านะครับซึ่งถามว่าแอดมินแซงไหมนะครับไม่เหลือนะครับแต่ขอขอว่าละไว้ในสถานที่เข้าใจนะครับการที่เจอนะครับรถที่แบบมีกลิ่นเบรกไหม้มีอะไรไหม้อะไรต่างๆนะครับ
ครับเดี๋ยวมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นแยกบางหันนะครับชรสี่ศูนย์สองเก้าก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าไม่ได้อยากวิ่งทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามซึ่งระยะทางมันค่อนข้างไกลระหว่างภูชี้ฟ้ากับผาตั้งสามสิบห้ากิโล
ที่เราเจอเนี่ยก็คือ เราสามารถหลบเลี่ยงได้ครับ
ถ้าเกิดว่าแบบมีรถเยอะๆอะไรเยอะก็อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะครับอาจกันไปก็หนีมาเส้นนี้ได้เส้นนี้ถ้าท่านไม่หนีภูหลงถังนะครับท่านก็ออกไปหนึ่งสองเก้าศูนย์ได้ออกไป เวียงแก่นออกไปเชียงของนะครับแล้วก็ เส้นทางไปก่อนถึงเชียงแสนนั่นก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสี่เลนได้ ข้างหน้าก็คือแยกปางหัน เราก็จะ เลี้ยวซ้ายไปทางภูหลงถังเพราะมันใกล้นะครับ
ครับตามที่บอกนะครับในคลิปเนี่ยเราจะวกกลับลงมาตามเส้นภูหลงถังนะแอดมินจะออกไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้าแล้วก็ชรสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับออกภูหลงถังเพราะเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดก็ตามที่ จี พี เอส แนะนำนะครับท่านกดขึ้นมา ภูหลงถัง นะครับเจอแน่ๆถ้ากด จี พี เอส ว่ามาภูชี้ฟ้าหรือดอยผาตั้งจากตัวเมืองเชียงรายเจอแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทางนั้นนะครับเพราะมันมีถนนตัดใหม่แล้วมันก็ใกล้ นะฮะถ้าเราต้องการหลีกเลี่ยงก็คือให้ตั้ง จี พี เอส ว่าไปเวียงแก่นแล้วค่อยกดดอยผาตั้งอันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือกดอำเภอเทิงนะครับแล้วค่อยกดภูชี้ฟ้าท่านจะหลีกเลี่ยงได้นะครับเราเลี้ยวซ้ายมาทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งห้าห้าต้นสายที่อำเภอเทิงนะครับมาลงที่เวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเป็นถนนคู่ขนานกับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามที่มาจากภูซางอำเภอพะเยานะครับมาสุดที่ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับผมซึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสามเนี่ยจะเป็นเส้นเลียบชายแดนนะครับเป็นถนนยุทธศาสตร์ ก็จะผ่านตั้งแต่บ้านฮวกนะครับซึ่งเป็น ด่านชายแดนแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยานั่นเองครับ เส้นทางที่แอดมินกำลังวิ่งอยู่นี้คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้าครับก็จะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวสูงชัน พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอาจจะ ไม่มากเท่าหนึ่งศูนย์เก้าสามแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เบบีนะครับก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันด้านซ้ายนะครับจะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง ศูนย์เก้าสามนะครับ เส้นนี้ก็จะมี สามารถตัดเชื่อมขึ้นไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามได้ด้วยนะครับรวมเส้นที่แอดมินกำลังแผ่นกล้องไปให้ทุกท่านได้เห็นนะครับก็สามารถตัดขึ้นไป ที่ อยู่ประมาณ หน่วยจัดการต้นน้ำเหงาเงานะครับประมาณนั้นเหมือนกันก็อยู่ สามารถเชื่อมต่อนะครับด้านซ้ายภูชีเดือชีดาวได้ด้านขวาไปดอยผาตั้งได้เป็นเป็นจุดระหว่างกลางก็เป็นทางลัดอีกเส้นทางหนึ่งนั่นเองก็คือสามารถใช้หลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดได้อะไรได้เป็นทางเลือกก็ถ้ามาเส้นดังกล่าวก็ขอให้มีความชำนาญนะครับเพราะว่ามันอาจจะโค้งไม่มากแต่ว่า มันขึ้นเขาต่อเนื่องลงเขาต่อเนื่องซึ่งจะเป็นภาระ เบรกมากๆถ้าท่านใช้ engine brake หรือระบบส่งกำลังนะครับหรือเกียร์ต่ำช่วยเบรกไม่เป็นนะครับมาเที่ยวทางภูเขาสูงชันคดเคี้ยวแบบนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับคือจะต้องใช้เกียร์ต่ำให้สัมพันธ์กับความเร็วนะครับแอดมินเอยหมอเป้เอยหรือใครๆต่างๆที่ชอบเที่ยวทางภูเขาหรือในกลุ่มที่แอดมิน นะครับ เทรนหรือขับตามบอกอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะบอกประจำว่าใช้เกียร์ต่ำให้สัมพันธ์กับความเร็วมันไม่ได้บอกได้เลยนะครับว่าตอนนั้นจะต้องเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามถ้าบอกได้อย่างนั้นมันจะอันตรายนะครับเราไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าข้างหน้าสภาพถนนเป็นยังไงอะไรยังไงดูเฉพาะหน้าอย่างเดียวก็คือเกียร์ต่ำให้สัมพันธ์กับความเร็วนะครับถ้าใช้เกียร์ต่ำรอบเครื่องกวาดไปขีดแดงได้บ้างนะครับเพื่อแค่ช่วงระยะกั้นหายใจแล้วก็ต้องรีบเหยียบเบรกนะครับเพื่อลดภาระเครื่องยนต์นะให้ลงมาต่ำกว่าขีดแดงนะแล้วต่ำแค่ไหนต่ำกว่าขีดแดงประมาณห้าร้อยนะครับห้าร้อยรอบก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับคนเราไปพีคไปจุดขีดแดงได้แต่ไม่ควรจะพีคตลอดเวลาเราเหมือนกันเวลาเราเร่ง speed เกินจากความเร็วปกติเราขึ้นไปพีคเพื่อเร่งแซงเราทำได้ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมาใน รอบหรือความเร็วปกติที่เราถนัดไม่งั้นเรียบร้อยครับคนก็ฮีทรถก็เช่นเดียวกันนะก็ใช้ได้ประมาณนั้นเหมือนกันนะวิ่งเส้นทางนี้ก็ระยะทาง ก็ไกลพอสมควรนะก็ใครอยากจะชมวิวชมอะไรต่างๆก็เป็นถนนวิ่งชมวิวได้อีกเส้นหนึ่งเพราะว่าตลอดเส้นทางนะถ้าเป็นทิศทางกลับเนี่ยด้านซ้ายก็จะเป็น อ่าภูเขานะที่มองเห็น ยอดเขาเขตสันปันน้ำนะครับของสปป.ลาวหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าสามได้เช่นเดียวกันเส้นนี้นะถ้ามากลางคืนก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แวะเป็นจุดเป็นจุดอาจจะดักขอตรวจค้นขอทักทายเป็นระยะเพราะว่าเป็นเส้นที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนแนวอะไรต่างๆแอดมินขอแนะนำให้วิ่งช่วงกลางวันมากกว่า ยกเว้นว่าท่านชำนาญเส้นทางแล้วอะไรแล้วส่วนแอดมินวิ่งจนคุ้นเคยกันหมดนะครับ เพราะว่าเป็นแอดมินเจ้าของเพจด้วยอะไรด้วยแล้วก็ วิ่งบ่อยจนจำเส้นทางหรือเจ้าหน้าที่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันหมดแล้วนะครับ วิ่งมาเป็นสิบเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับเพราะว่า เป็นเขยเชียงราย มายี่สิบกว่าปีนะครับจน ถึงทุกวันนี้นะครับแม้ว่าแม่บ้านจะไปแล้วจากไปแล้วก็ยังยังอยู่เชียงรายเพราะเด็กๆหรือตายายเขาก็ยังอยู่ที่นี่ก็มาที่นี่เป็นประจำนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับมาแลกเปลี่ยนวิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับถ้าตรงไปก็เป็นคลิปที่ผ่านมาที่แอดมินวิ่งลงไปทางอำเภอเทิงและเลี้ยวซ้ายขึ้นนะครับบ้านลมฟ้าไทยบ้านลมฟ้าเงินเพื่อไปภูชีฟ้านะครับที่ก็คือทิศทางที่เลี้ยวซ้ายมาก็จะมาเจอตรงนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับกลับไปยังอำเภอพญาเมงรายนะครับถามว่านิสสันคันหน้าแอดมินแซงไหมนะครับแซงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้แซงตรงภูหลงถังนะครับหลุดภูหลงถังไปแล้วค่อยแซงเพราะว่าคันหน้าก็ใช้ความเร็วได้ค่อนข้างดีนะครับไม่จำเป็นจะต้องแซงทุกกรณีถ้าเขาทำความเร็วได้ดีอะไรได้ดีนะครับ การขับตามคันที่สองเป็นการขับที่สบายที่สุดนะครับแม้ว่าเราจะแซงได้เราจะทำความเร็วได้มากกว่านั้นแต่ว่าถ้าความเร็วเขาดีไม่น่าเกลียดไม่จำเป็นจะต้องแซงนะครับคันหน้านะฮะต้องเป็นผู้เขาเรียกอะไรนะผู้ที่ต้อง เช็คระยะต้องเป็นดูรถในโค้งในอะไรต่างๆนะครับ อาจจะต้องเดาต้องคาดอะไรต่างๆแต่ถ้าเราวิ่งคันที่สองนี่สบายครับอ่าสามารถเช็คระยะเช็คอะไรได้ต่างๆนานาได้แอดก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับเพราะชะลอรู นายโยงด้วยนะครับนานๆก็จะได้ขับเองปกติจะเป็นหมอเป้ขับรอบนี้หลังๆนี่แกเกษียณแล้วนะครับ ก็ขับเองเต็มที่เที่ยวเองเต็มที่นะครับผม ก็เว้นระยะรอเพราะว่าคณะแอดมินจอดปตท.ใหญ่ก็คือปอจอดให้ยูเรียกับ พืชพันธุ์ธัญญาหารข้างๆทางนะครับ สักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวขับไปก็ไปเจอนาวาร่าข้างหน้าอยู่ดีนะครับ สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะไปเจอรถเล็กๆนะซึ่ง ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับนิดนึงเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้ามีความชำนาญแล้วมีอะไรแล้วเราก็ไม่ว่ากันจริงๆแล้วถ้าเป็นรถ ซี วี ที ที่เป็นรถ เล็กๆนะครับรถอีโคคาร์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะถ้าฝนตกปุ๊บนี่ขึ้นไม่ได้เลยนะครับลื่นฟึดฟัดฟึดฟัดเลยอันตรายแต่ถ้าฤดูแล้งก็พอได้แต่ว่าจะต้องส่งนะครับจะหยอดไม่ได้อันตราย เสี่ยงรถที่จะฮีทมากๆนะครับหรือความร้อนขึ้นสูงคือบางทีท่านไม่รู้หรอกครับว่ามันขึ้นมันอะไรเพราะว่ามันไม่ได้บอกตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าท่านติดสมาร์ทเกียร์จะรู้เลยว่าโอ้โหมันวิ่งขึ้นไปเป็นร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอุณหภูมิจุดเดือดมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นู้นนะครับคือเลยจุดเดือดไปแล้วเพราะว่ารถเราเนี่ยถ้าเข้าศูนย์เข้าอะไรมันจะมีน้ำยาหล่อเย็นช่วยอยู่อะไรอยู่เนี่ยมันจะบ่งบอกได้ว่า เพิ่มนะครับ อุณหภูมิจุดเดือดก็คือยืดระยะ ทางลืดยืดขยายอุณหภูมิจุดเดือดไปได้ทำให้รถไม่ถึงขนาดฮีททันทีที่ถึงร้อยองศานะครับก็จะเห็นว่ารถส่วนใหญ่ที่น้ำจะเดือดจะดันอะไรออกมาเนี่ยก็คือจะต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบองศา ดังนั้นนะครับนี่แอดก็ตัดมาแล้วนะครับว่าแซงรถเขาแบบ ขึ้นเนินอืดลงอืดลงเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราแบบ <coughs> ชะลอลงบางทีถ้ามีขบวนยาวๆที่เป็นรถไฟด้านหลังต่อมาอีกหลายคันเนี่ยก็อาจจะเสียจังหวะบางคันอาจจะต้องถอนตอนะครับคำว่าถอนตอคือการ รถนิ่งจนสนิทจนจำเป็นต้องออกตัวกลางเนินนะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เกียร์อะไรก็ไม่ได้ลำบากอะไรแต่ถ้าชันมากๆลื่นมากๆเนี่ยก็อาจจะมีเอียดอาร์ตเอียดเอิร์ธได้หรือออกตัวไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับถึงอันตรายนะถ้าคือตามที่บอกนะครับได้จังหวะ หลบได้อะไรได้ให้เราหลบให้เราแซงขึ้นมาได้เลยนะครับหรือถ้าเรารู้สึกว่าช้าอะไรช้าเนี่ยเราไม่ต้องกดดันนะครับเราชะลอซ้ายนิดๆและตบไฟเลี้ยวให้เขาขึ้นไปเถอะนะฮะแล้วเราก็จะได้ safe จะได้มีแรงในการส่งเราจะหยอดเหมือนรถใหญ่ที่มีกำลังมากๆไม่ได้ครับเราต้องส่งขึ้นมาเลยนะครับ <coughs> เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับแบบไม่ต้องเสี่ยงว่าจะต้องค้างกลางเนินหรือถอนตอนะฮะด้านหลังก็จะเป็นนายโย่งที่จะขับตามแอดมินมานะครับเส้นทางนี้นะภูหลงถัง นะครับ ดอยพญาพิภักษ์นั่นแหละครับ ก็เอ่อเป็นถนนที่สูงชันคดเคี้ยวนะครับที่สุดของจังหวัดเชียงรายนั่นเอง ในมุมนี้นะครับ น้องนบลูกชายแอดมินเป็นคนถ่ายก็จะเห็นมุมประมาณนี้นะครับ นี่จะถ่ายให้ดูด้านหลังเป็นหลักเพราะว่าช่วงขาลงนะครับถ่ายมุมด้านหน้าให้เห็นชัดๆกันไปแล้ว มุมนี้ก็อาจจะดูว่าเอ๊ะไม่ค่อยชันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ตรงนี้มันมีจุดกางเต็นท์ใช่ไหมพี่นาย
นะครับ
มีแต่ว่ามันไม่มีคนเฝ้า
จริงๆแล้วเอาเรื่องนะครับประมาณนี้แต่ว่า
ไม่มีห้องน้ำแล้วก็
ก็อยู่ที่เทคนิคอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ <coughs> แอดมินแซงนาวาร่ามาแล้วนะครับ
ก็สวยผมเคยไปกางนะแต่ต้องแจ้งพ่อหลวงก่อนถึงจะได้ส่งคนมา
ก็จะขับตามปาเจโร่คันหน้า ซึ่งปาเจโร่คันหน้าถามว่าแอดแซงไหมถามว่าแซงได้ก็แซงได้นะครับ
เนี่ยแหละวิ่งมาดูเป็นระยะ
แต่ว่าความเร็วเขาทำได้ดีแล้ว
เปี่ยวใช่ไหมครับ
นะครับ เมื่อทำได้ดีแล้วเช่นกันครับไม่จำเป็นต้องแซงนะครับ
ทั้งเปลี่ยวครับทั้งเปลี่ยวแต่วิวดีมีทะเลหมอก หัวท้ายเลย
ก็ตามไประยะ เพราะว่าถ้าตามมากๆใกล้เขาได้กลิ่น
ปีหน้าถ้าผมมาเชียงรายแล้วมากางที่นี่ดีกว่าไหม
เบรกกลิ่นอะไรแอดก็ห่างนะครับผมก็ไม่ได้แซงเขานะ
ใช่ครับแต่ก็ต้องเตรียมห้องน้ำมา
นะครับ พอได้กลิ่นเบรกกลิ่นอะไรข้างหน้าแอดก็ห่าง
จัดได้จัดได้
จะสังเกตว่าเอ๊ะคนดูบางท่านบางรายมองเอ๊ะทำไมแอดมินห่างออกมาไม่ตามไม่จี้ไม่คือพอเริ่มได้กลิ่นเบรกมั่งได้อะไรมั่งเราก็ไม่จำเป็นต้องตามครับ เราห่างห่างได้ห่างเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ซึ่ง <coughs> คันหน้าขับค่อนข้างเก่งแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์นะครับ เพราะว่ารู้ว่าเป็นอะไรยังไงเขาสามารถที่จะจอดแล้วก็เช็ครถได้อะไรได้นะครับขับค่อนข้างเก่งแล้วก็ทำความเร็วค่อนข้างแบบค่อนข้างดีเลยนะครับ เราจึงไม่จำเป็นจะต้องแบบเขาเรียกอะไรไม่จำเป็นต้องแซงครับอ่าประมาณนั้น พอรู้จังหวะรู้อะไรบอต้องจี้มากอะไรมาก พอมีกลิ่นเบรกมาไอ้ก็ถอยนะครับ ประมาณนั้นอ่าไม่จำเป็นต้องแซงแล้วอีกอย่างก็ชะลอดูประคองคันหลังด้วยนะครับแต่โย่งออกงานหนักงานแรกนะครับ ช่างโย่งเราเกษียณแล้วเที่ยวได้เต็มที่นะครับ ที่ทางที่เรากำลังลงไปนี้คือเอ่อทางหลวงชนบทชรสี่ศูนย์หนึ่งแปดทิศทางดอยพญาพิภักษ์หรือภูหลงถังนะครับ ลงไปทางอำเภอพญาเมงรายนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆถนนด้านหน้าที่ตัดอยู่จะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับอำเภอเทิงไปหยุดที่อำเภอเชียงของนะครับก็เป็นถนนสี่เลนตลอดสายนะครับ ดอยนี้เป็นดอยพญาพิภักษ์ถ้าเป็นฤดูฝนหรือช่วงเช้าๆนะครับ ฤดูฝนจะเห็นทะเลหมอกทุกวัน แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวนะครับ ก็จะแล้วแต่ช่วงจังหวะบางวันบางช่วงก็มีทะเลหมอกบางช่วงก็ไม่มีนะครับ ที่ความสูงที่นี่ก็พันห้ากว่าๆนะครับ สูง แล้วก็จุดชมวิวดอยพญาพิภักษ์เนี่ยก็ไม่ได้มีการดูแลไม่ได้อะไรนะ ก็ถ้าไปกางตรงกลางเต็นท์ก็ไม่แนะนำให้ไปกางคนเดียวนะครับ ให้ไปกันหลายๆคน แล้วก็เตรียมห้องนงห้องน้ำห้องอะไรไปด้วย แม้ว่าจะมีการจัดเตรียมห้องน้ำห้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะครับ ปิดล็อกหมดนะจะลงเส้นนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ ก็ลงก็ลงต่อเนื่องลงสุดๆ หลุดจากโค้งหลุดจากหลุดจากจุดคดเคี้ยวเนี่ยก็คือนะครับถึง ทางเรียบเลยนะครับ ถึงทางเรียบประมาณ หนึ่ง กิโลก็ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เลยครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าถ้าคันหน้าเขาขับชำนาญคล่อง ไม่จำเป็นต้องจี้ครับ ถ้าจี้มากๆเขาก็จะใช้เบรกมากใช้อะไรมาก <coughs> หรือทำความเร็วมากมันก็อาจจะอันตราย เพราะว่าความเร็วเนี่ยเป็นความเร็วที่ดีแล้ว และคนขับเขามีความชำนาญแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องจี้ ให้คันหน้าเขาทำลายให้สบายสบายสไตล์เก่งครับ จะได้เห็นแบบ <coughs> มุมเห็นได้จังหวะขับสบายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องตาม ซึ่งความเร็วก็เป็นความเร็วมากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคันหน้าเนี่ยเขาก็จะไปเสียจังหวะกับลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่เขาเบรกเฟดกันหลายๆคันนะครับ ก็จอดเต็มถนนก็เขาก็จำเป็นต้องใช้เบรกมาก คันหน้าจะต้องสุ่มเสี่ยงนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็วิ่งทางที่ไม่มีไหลทางแบบนี้นะครับ ให้ยึดเส้นเหลืองเป็นหลักนะครับ <coughs> เนื่องจากว่าถ้ายึดเส้นขาวได้เราอาจจะตกไหลทางได้ เส้นนี้แอดมินก็เคยช่วยคนตกไหลทางมาเหมือนกันนะครับ ในภาวะที่ว่าฝนตกนะครับ เขาลื่นหมุนลงไปนะฮะ แล้วก็ <coughs> ตามที่บอกครับยึดเส้นเหลือง ถ้ามีรถสวนมาแล้วก็ชิดขอบซ้ายนะครับ ไม่ใช่ว่าค่อมเหลืองตลอดนะครับ อยู่ใกล้ๆเส้นเหลืองไว้นะครับ เป็นหลัก แล้วมุมมันจะเหมือนว่าเราวิ่งค่อมตลอดไม่ได้ค่อมนะครับ อยู่ในเลนนะ ประมาณนั้น แต่ว่าชิดเส้นเหลืองนะครับ ก็จะลายเดียวกันกับปาเจโร่คันหน้านั่นแหละครับ ประมาณนั้น แล้วขณะเดียวกันการลดความเมื่อยล้าเนี่ย ถ้าไม่มีรถสวนมานะครับ ข้างหน้าเรามองเห็นเนี่ย ก็ตัดได้บ้างอะไรได้บ้าง ลดความเมื่อยล้านะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงฉินอะไรกันขนาดนั้น แต่ไม่ใช่ว่าจะค่อมกันตลอดทุกลายนะ เพราะว่าถ้ามีรถ <coughs> คันหลังนะครับ มาแล้วก็อย่าไปค่อมนะครับ เว้นจังหวะเผื่อเขาจะไปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เห็นห้ามค่อมเลนเด็ดขาด มองไม่เห็นห้ามค่อมเลน ท่องไว้ในใจเลยนะครับ มองไม่เห็นอย่าค่อมเลน ไม่มั่นใจอย่าไปนะครับ รู้รถนะครับ รถเราแต่ละคันแรงตรงไหนอะไรยังไง ท่านเป็นคนขับทุกวันท่านรู้นะครับ เปลี่ยนคันไปขับ ไม่ใช่ว่าท่านมีความชำนาญแล้วเนี่ย มันจะเหมือนรถที่ท่านขับทุกวันไม่ใช่นะครับ ต้องอ่ารู้ตนเองนะครับ และรู้กำลังรถแรงบิดเขาอยู่ตรงรอบไหนอะไรยังไง แต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้เส้นทางรู้เส้นทางก็คือถ้าท่านเคยมาแล้วมาอะไรแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าไม่เคยมาอะไรมาเนี่ยเผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะครับ จะสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยรถคันหน้าจะต้องใช้เบรกมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แม้ว่าคันหน้าเนี่ยจะใช้ engine brake ค่อนข้างเก่งก็ตาม แต่ว่า <coughs> มันเป็นภาระเบรกเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ามีคันหน้ามีมอเตอร์ไซค์เขาเบรกแบบมีปัญหาเบรกเฟดกันหลายๆคันที่ต้องจอดพักนะครับ แล้วสุดท้ายข้างหน้าเขาก็จอดพักเบรกจอดเช็คเบรกเหมือนกันปาเจโร่นะครับ ซึ่งลงจริงๆนะครับ ท่านจะสังเกตว่าอยากให้มาเห็นด้วยตานะมาสัมผัสถ้าใครผ่านเส้นนี้มาได้อะไรมาได้ก็จะรู้และเข้าใจว่าเบรกจมมันเป็นยังไงนะครับ บางคันที่ไม่เคยเจอว่าเอ๊ะเคยกดประมาณนี้แล้วมันอยู่แล้วมันหายเนาะ
น่าจะได้ไอเดียนะครับข้างหน้าก็หนึ่งศูนย์สองศูนย์ละดูนี่ได้
ก็น่าจะได้ไอเดียครับ
ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นแล้วก็ ลงเส้นทางหลักกัน คือถ้าไม่มั่นใจเบรกก็แบบคันหน้าครับ ต่อเช็คเบรก จอดเช็คอะไรต่างๆได้ เพราะว่าเขา ป้องกันการ fade ครับ เพราะว่า เบรกจะ fade ไม่ fade สังเกตนะครับ ระยะเบรกจากเดิมเนี่ย เราเบรกเท่านี้มันอยู่
เย้เย้เจอทางลาดแล้ว
และเรากดลึกเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้มันอยู่นั่นแหละคือเบรกเริ่ม fade แล้วต้องจอดพักครับ ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ทำไงถึงระยะนี้จะได้มากขึ้นก็คือหนึ่งเพิ่ม DOT นะครับ เพิ่ม DOT น้ำมันเบรกเพิ่มเพิ่มอะไรไอ้ค่าจุดเดือดเพิ่มขึ้น สอง เพิ่มจานเบรก สาม อัพ ผ้าเบรกครับ ไม่ต้องเพิ่มขนาดผ้าผ้าเบรกหรือจานเบรกหรอก แค่ใช้ของดีมากขึ้นเนี่ย ก็เหลือใช้แล้วครับ โอเค นี่ด้านนี้ไปเทิงครับ ด้านหลังก็คือกับ เชียงของแล้วก็เลี้ยววกซ้าย เข้า เชียงรายได้ครับ ประมาณนี้หกสิบกว่าโลครับ ถึงบ้านผม โอเคครับได้ไอเดียครับ ครับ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 
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย